วรัทภพ podcast อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะฮะ ว่าทำธุรกิจต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อเรื่องนะครับผมขอฝากหนังสือ ที่ผมแจกฟรีที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเริ่มขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้นหาของมาขายได้ง่ายขึ้น รู้ว่าขายที่ไหนได้บ้างและก็ทำยังไงให้ขายดีนะครับซึ่งจะมี ยี่สิบสอง กลยุทธ์ Warketing ของผมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งหนังสือเนี่ยไม่ใช่เล่มมาบางนะครับเล่มหนาเลยฮะมีเนื้อหาสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะครับปกติขายสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าแจกฟรีเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจสามารถแอดไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับซึ่งการขายของออนไลน์เนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหไม่ชอบหรือว่าบางคนบอกว่าทำงานประจำอยู่นะครับที่จริงแล้วผมบอกเลยว่ามันเป็นทักษะที่ทุกคนควรจะเป็นนะฮะไม่ว่าคุณจะเอาไปทำจริงจังหรือว่าจะทำเป็นรายได้เสริมเนี่ยควรจะรู้เอาไว้เลยครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เนื้อหาแค่ผิวๆนะฮะผมลงลึกแล้วก็พูดถึงเรื่องเคล็ดลับหลายๆอย่างเลยนะครับอย่าพลาดกันละกันนะครับสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ คุณจะต้องรู้อะไรบ้างเนี่ยที่จริงมันมันมีอยู่สองแนวทางใหญ่ๆนะครับซึ่งแนวทางแรกก็คือ คุณแทบจะไม่ต้องรู้อะไรเลย คุณแค่จ้าง คนที่รู้ มาช่วยทำให้นะฮะคนรู้บัญชีคุณก็จ้างมา คนรู้เกี่ยวกับการขายนะเป็นพนักงานขายเก่งๆคุณก็จ้างมานะฮะคนรู้เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆก็จ้างมานะครับคนที่บริหารจัดการเก่งๆคุณก็จ้างมานะฮะ เอาง่ายๆเลยคุณแทบจะไม่ต้องรู้อะไรเพียงแต่ว่าคุณจะต้องบริหารคนได้เก่งนะครับเขาจึงจะช่วยเหลือคุณได้ นะที่จริงแบบเนี้ยนะครับแบบแรกเนี่ยคุณก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วแหละ รู้ไหมฮะผมผมทำมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะแบบหนึ่งหรือแบบสองที่เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเนี่ยนะฮะผมทำมาหมดแล้วเพราะว่าผมเป็นคนชอบลองนะเพราะว่าไปได้ยินใครพูดมาอะไรสักอย่างนะฮะเอ้ยแบบนี้ดีแบบนั้นเอ่อแบบนั้นสำเร็จแล้วแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอามาลองทำทั้งหมดแล้วก็ผมจะมาสรุปให้ฟังอย่างเงี้ยแหละ เพราะผมเองก็ทำแล้วเห็นไหม การที่ฟังนะครับหรือว่าจะดูคลิปของผมทาง YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณประหยัดเวลาไปมากนะครับแล้วผมก็พูดฟรีๆอย่างนี้ด้วย นะฮะไอการที่คุณไม่รู้อะไรสักอย่างแล้วคุณจ้างคนอื่นเนี่ย อ่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ค่อยมีเงินทุน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคนที่เข้ามาช่วยคุณทำนั้นนะนะฮะและถ้าเกิดว่าเอออยากจะให้เขาทำงานเต็มที่มักจะหนีไม่พ้นเรื่องการเป็นหุ้นส่วน การเป็นหุ้นส่วนนะครับเพราะอะไรครับคุณก็ไม่ได้มีอะไรอ่าไม่ได้มีอะไรเสร็จปุ๊บพอเริ่มต้นก็อาจจะ แทบจะไม่มีเงินจ้างเขาเลยก็ว่าได้แต่คุณขอเข้ามาช่วยดังนั้นคำว่าขอเข้ามาช่วยก็เหมือนว่า มาเป็นหุ้นส่วนกัน เดี๋ยวมีกำไร เราก็แบ่งกัน ถูกไหมฮะเหมือนธุรกิจสมัยนี้ก็อาจจะเรียกว่าสตาร์ทอัพนะครับที่เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆโดยที่แบบว่า ใครเก่งอะไรก็ไปช่วยเหลือด้านนั้นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าเวลาที่คุณให้คนคนนั้นดูในเรื่องนั้นไปเลยจริงๆนั้นนะ คุณต้องเชื่อมั่นจริงๆว่าเขา ซื่อสัตย์นะเขาซื่อสัตย์กับคุณจริงๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมต้องพูดเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า บางทีแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทองคำแท้ถูกไหมฮะ <laughs> โอเค นอกเรื่อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังไม่โอเคไงมันยังเหลืออีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางที เขาไปเจออะไรที่เป็นช่องว่างเป็นช่องโหว่เขาอาจจะออกจากรูนั่นแหละไปก็หมายความว่าเขาจะมีโอกาสที่จะไม่ซื่อสัตย์ได้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นการที่คุณจะหาหุ้นส่วนที่เก่งเฉพาะด้านแต่ละทางเนี่ยนะฮะมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะมันใช้เวลานานมากก็คล้ายๆกับการเลือกคู่ครองนะฮะที่แบบว่าแต่งงานอยู่กันจนเฒ่านะครับจนแก่เฒ่าอย่างนี้นะฮะมันเหมือนอย่างนั้นเลย ดังนั้นทำไงฮะถ้าคุณโชคดีคุณเจอนะครับเช่นสมมติว่าคุณก็มีความสามารถบางอย่างอยู่ เช่นคุณทำการตลาดการขายเก่งแล้วไปเจอคนทำบัญชีการเงินเก่งมารวมตัวกันเอออย่างนี้โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ไม่ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณจะทำก็คือธุรกิจที่คุณจะทำนั่นเองนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่เสมออ่ะคุณเอาคนนั้นมาทำอันนั้นคุณเอาอีกคนมาทำมาสี่ห้าคนมาเริ่มต้นด้วยกัน มีคนใดคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ ในระหว่างกันปัญหาเกิดขึ้นทันที นะฮะมันมันจะเป็นรูรั่วในในจุดนั้นนั่นเอง นะครับดังนั้นผมก็จึง แบบว่าอยากแนะนำในวิธีต่อไปมากกว่านะครับเพราะว่าวิธีแรกเนี่ยมันเหมือนการเสี่ยงดวง นะครับเหมือนแบบมันเหมือนมันเหมือนแบบไปไปเล่นกับดวงมากเกินไปนะครับดังนั้นวิธีที่สองคืออะไรฮะตรงข้ามกับวิธีแรกครับ วิธีแรกคือไม่รู้อะไรสักอย่าง วิธีที่สองก็คือรู้ให้มันทั้งหมด รู้ให้มันทั้งหมดฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าการทำธุรกิจคุณไม่รู้ทั้งหมดแล้วถ้าคุณเอาคนอื่นมาช่วยนะครับเช่นเอาคนที่เก่งด้านการตลาดการขายมาช่วยแล้วสุดท้ายก็ปล่อยเขาทำโดยที่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องไหม วิธีนั้นมันโอเคหรือเปล่าคุณก็ปล่อยเขาไปทำไปอย่างเดียวเพราะคุณไม่รู้เรื่องอ่ะดังนั้นคุณจะต้องรู้ไปซะทุกเรื่องนั่นแหละ จริงๆนะฮะคุณจะต้องรู้ไปซะทุกเรื่องเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องนั้นๆน่ะคุณอาจจะไม่เก่งเท่ากับคนคนนั้นไงเข้าใจไหมฮะ อ่าถึงแม้คุณไม่เก่งเท่าคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเขาตัดสินใจหรือว่าวางแผนอะไรขึ้นมาคุณจะพอรู้เลยว่า อ๋อวิธีเนี้ยมันก็โอเคนะน่าจะลองทำดูได้ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนคิดวิธีไม่ได้ไงแต่เขาเก่งด้านนั้นเขาคิดวิธีได้แต่คุณพอรู้เรื่องบ้างถูกไหมฮะ คุณพอรู้เรื่องบ้างคุณก็เลยรู้ว่าอ๋อวิธีที่เขาบอกมานี่เฮ้ยใช้ได้นะ พอพอเข้าใจฮะอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดนึงอย่างสมมติว่าคุณไปเอาคนที่เก่งการตลาดการขายมา ทีนี้เขาไปคิดกลยุทธ์ การตลาดแบบใหม่ขึ้นมานะครับเช่น การทำตัวการทำสินค้าเกาะกระแส นะเกาะกระแสโลกโซเชียลอย่างเงี้ยนะครับบางทีโลกโซเชียลมันโอ้โหแทบจะเกาะกระแสกันแบบรายวันหรือว่ารายสัปดาห์เลยใช่ไหมฮะมันจะมีเรื่องอะไรไม่รู้เป็นกระแสอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำสินค้าออกไปเพื่อไปเกาะกระแสตรงนั้นได้ อย่างเงี้ยสมมติว่าเขาแนะนำมาเกาะกระแสได้ปุ๊บ มันก็จะได้การโฆษณาไปฟรีๆเพราะอย่างน้อยคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่นะก็แชร์ช่วยแชร์ให้ด้วยหรือมันจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเพราะมันเข้ากับกระแสช่วงนั้นถูกไหมฮะ อ่าทีนี้พอคุณได้ยินแล้วคุณก็พอเข้าใจเรื่องการตลาดการขายนิดนึง คุณก็เฮ้ยผมบอกเลยอันนี้ใช้ได้ครับใช้ได้นะใช้ได้ค่ะงั้นคุณรอไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกอย่างนี้มาคุณอาจจะเอ๊ะไม่แน่ใจจะดีไม่ดีไปเกาะกระแสเอ๊ะจะเสียเงินมากไหมสินค้าที่ทำอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสหรือเปล่ามันก็ขายดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือไปมามันอาจจะกลายเป็นแบบว่าข้อโต้แย้งนะครับถกเถียงกันแล้วทำให้มีปัญหากันได้โดยที่ว่าเขาเองก็เสนอความคิดที่ดีแล้วถูกไหมฮะเห็นไหมฮะคุณต้องไปรู้ทุกๆเรื่อง ทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้โหจะรู้ทุกเรื่องเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆเลยนะ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันยากมันจำเป็นครับผมบอกเลย มันจำเป็นครับคุณรู้ไปเถอะ นะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันมีปัญหาขึ้นมา คุณจะได้ รู้ว่ามันเกิดปัญหาตรงไหนกันแน่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ความซวยมาเยือนฉันแล้วนะเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จริงแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยถ้าคุณสามารถพลิกแพลง นะครับการตลาดการขายหรือว่าการบริหาร บริหารคนบริหารสต็อกหรือว่าบริหารอะไรก็แล้วแต่ คุณจะอยู่ได้ทุกวิกฤตนะฮะดังนั้นถ้าเกิด คุณรู้ทุกอย่างคุณจะสามารถพลิกแพลงได้อยู่เสมอนะฮะคุณก็ค่อยๆเรียนรู้ไปหรือว่าบางครั้งคุณก็ไปเรียนรู้กับคนคนนั้นที่เขามาทำงานกับคุณน่ะที่เขาเก่งแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับเขาไปก็ได้ นะครับแล้ววิธีเรียนรู้เนี่ยก็ง่ายๆฮะก็คืออะไรฮะอ่านหนังสือ อ่านหนังสือนะครับหรือว่าจะฟังคอนเทนต์นะครับเสพคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นบทความบ้างนะครับเป็นคลิปวิดีโอบ้างเป็นพอดแคสต์แบบผมอย่างนี้บ้างนะครับ ก็แค่นี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองดูนะมันไม่มีอะไรที่มันจะยากไปกว่าความสามารถของคุณหรอกนะฮะนี่แหละครับการทำธุรกิจนะครับต้องรู้อะไรบ้างเนี่ย ที่จริงก็เหมือนที่บอกแบ่งได้เป็นสองอย่างคือแทบจะไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จ้างคนมานะครับหรือว่ารู้มากๆรู้ให้ทุกอย่างนะครับผมแนะนำว่าให้รู้ทุกอย่าง นะครับจะดีที่สุด นะเริ่มแรกอาจจะไม่รู้ทุกอย่างหรอกแต่ค่อยๆไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับผมว่าใช้เวลาอาจจะแค่ปีสองปีแค่นั้นคุณก็จะพอรู้ทุกๆเรื่องแล้วครับ นะฮะอ่าโอเคครับก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ อี พี หนึ่งสี่สอง อันนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ฟังพอดแคสต์นะครับโดย แอปพลิเคชันทางมือถือ นะครับถ้าแอปไหนสามารถรีวิวห้าดาวให้ผมได้ก็รบกวนรีวิวห้าดาวให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฟังพอดแคสต์หัวข้อแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้นะครับถ้าเกิด หัวข้อไหนผมมีความรู้นะครับผมถนัดผมก็จะ ทำออกมาให้คุณนะครับได้ฟังกันนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน WARATTAPOB Podcast อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามในสัปดาห์หน้านะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ